ทุกคำมีความหมาย
จากการแพร่ระบาดของไข้หวัดนกในหลายประเทศ ขณะนี้สำหรับประเทศไทยมีระบบป้องกันและตรวจสอบอย่างเคร่งครัด โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมปศุสัตว์ รวมทั้งภาคเอกชนว่าปลอดภัยจากโรคไข้หวัดนก
สำหรับส่วนของภาคเอกชนเอง เรามีการดำเนินการมาตรการที่เรียกว่าระบบ compartment แนวคิดของ compartment นั้นคือป้องกันตั้งแต่ต้นทาง นั่นคือเราเอาสัตว์เป็นศูนย์กลาง เราเลี้ยงในโรงเรือนปิดปรับอากาศ และเราก็มีการใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุม โดยที่เจ้าหน้าที่สัตวบาลไม่จำเป็นต้องเข้าไปในโรงเรือน เราสามารถจะตรวจสอบการเลี้ยงผ่านคอมพิวเตอร์ โดยการดูผ่านกล้องวงจรปิด เราก็จะแบ่งพื้นที่การเลี้ยงกับพื้นที่อยู่อาศัยออกอย่างชัดเจนทำให้โอกาสเสี่ยงที่จะสัมผัสตัวไก่น้อยลง เท่ากับเป็นการลดความเสี่ยงในการที่จะนำเชื้อเข้าสู่ตัวสัตว์นะครับ มั่นใจได้ว่าไก่ที่ผลิตในระบบ compartment สะอาดและปลอดภัย
ซี พี เอฟ มาตรฐานอาหารปลอดภัยเพื่อคนไทยทุกคน